ฟาบาท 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 ฟาบาท
อ้าวเฮ้
ใครเนี่ยกูรำคาญเว้ย เจอคนไม่เหมือนคนอยู่นี่เนี่ยรำคาญเว้ยกูไม่เจอแฟนกูสักทีนึงบ้างเว้ย ตามหาคนมาเจอหมาตามทางนี่
โอ้ยนางหมาที่ไหนนางหิวกล้วยไหมอ่ะนางโอ้ยสวยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้า
นี่มีกรอบเหรอโอ้ยน่ากินอ่ะ
มีกลัวบ้านมึงอย่าไปเถอะ
โอ้ยนางโอ้ย
อย่ามายุ่งนะ
น่ารักจังเลยหนูจะไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็ช่าง
หนูเกิดหนูมีแฟนยังหนู นาง
มีแล้วแต่ว่ามีกิ๊กได้
อาจารย์ ลักษณะนางไม่มั่วแต่นางทั่วถึง หนู อุ้ยหันข้างก็สวยหันหน้าก็สวยน้องบอกตรง
แกง อย่า
หันมาก หนูชื่ออะไรอ่ะ หนูมาจากไหนเนี่ย
ชื่อว่าดอดอ
ดอดอ โอ้โหดอดอย่อมาจากอะไร ดำดูด
น้ำดูดบ้านมึงพวก
อ๋อ น้องดอดอ แหมดอแปลว่าประตูแม่ดอดอนั่นเป็นประตูใหญ่ของพี่ อยากเจอเธออยากคุยกับเธอเธอ บอกตรงๆเลยขอ หอมทีดิ
โอ้โหไอ้เบิ้ล มันก็ยิ่งกระหือรือมากเลยนะหนูว่า
พี่
ไอ้สามตัวหมาเนี่ยหนูว่า มันเห็นหนูมันก็อยากหอมอยากหอมอยากแกล้งมันเลย
หน่วย
แกล้งมันเลยไอ้พวกหมาเหม็น
แน่ได้ยินด้วยบอกว่าเราชอบกินขี้ด้วยไอ้เด้ มันเจอของจริงซะแล้ว
น้ำเดี๋ยวหันไป
โอเค
หนึ่ง
หนึ่ง ใครช่วยฉันมาเพราะว่า
สาม
โอ้แม่เจ้า คนไหนก็ยังไม่เจอนะย้อนกลับมาทางด้านองค์มัสวิน คนนี้แหละครับที่คือรักแท้ของอินทิรา แต่ตอนนี้อินทิราอยู่ในร่างของดำดง ช่วยด้วย เจอแล้วเจอแล้ว แล้วเราก็หากันจนเจอ สามอะไรวะ
แววตาอาฆาตกล้วยไม่เกี่ยว
มึงต้องสามตัวขมิบปาก
เขามีไว้ใช้ลูกอม
เออ
แล้วซุกในหิน
เจอแล้วกูเจอแล้ว
เจอดีใจด้วย
เจอแล้วช่วงนี้ก็ดีหน่อยไม่ต้องขับรถขับไปมาเหมือนแต่ก่อน
ทำไมครับ
เมื่อก่อนขับรถอุ้ยเป็นว่าเล่นเลยไปบ้านโป่งเป็นว่าเล่น
มึงอยากรู้ดีเติ้ล
อ้าว กูบอกมั่ว
เขาไม่ได้ไปโน่นเขาไปแค่บ้านแม่สมัย
แม่พวกมึงนี่ว่ะ
โอ้ยนุ่นพี่ขอโทษพี่จำรถคันผิด
โอ้ยลุงยีไหลได้
มึงนี่
ขอบคุณครับ
คุณคะ
ครับแม่
เออ
ขอบคุณครับ
ครับ
เธอ ให้ใครเหรอคุณแม่
แม่
แม่น่ารักโอ้ยแม่แกนี่หลิ่นไปเรื่อยนะของเล่นนี่
แกไปชก
เออขอบคุณค่ะ
โอ้โหรักพวกเราจัดอุตส่าห์ขโมยของเล่นลูกมาให้พวกเรา ครับ
โอ้ย เสียงดีซะด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับ โอ้
อุ๊
มาครับผมก้มไม่ได้พี่
ขอบคุณครับ
ก้มได้แค่นี้ขอบคุณครับ
รับรางวัลเลยบอกป้า
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวโอ้ยแป๊บนึงแม่เดี๋ยวฉันซุกก่อน
ตรงนู้น มึงจะซุกทำไมของแค่นี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปกติก็ลำบากอยู่แล้วขอบคุณมากครับแม่โอ้ยมาม่าปลากระป๋องเนาะขอบคุณครับ
โอ้
เดี๋ยวผมเอาไปบริจาคน้ำท่วมทีเดียวนะแม่นะขอบคุณครับ กูไม่บ้านกูไม่ต้องน้ำท่วมกูก็ได้อาหารจากผู้ประสบภัยเลยเห็นไหม อย่างกระถุงยังชีพ
ว่าใคร ใครให้ใคร ให้หนูก่อนหนูจะคุยกับผู้ชายแล้ว หนูเจอผู้ชายแล้วหนูต้องคุยกับผู้ชายแล้ว ใช่ถูก
โอ้พระเจ้าค่ะข้าผมเจอใครก็ไม่รู้วิ่งตามข้าผมมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณแก๊งวุ่นวายด้วยนะคะ
คุณแก๊งวุ่นวายทีม
FC
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสงไอ้ดำๆ
คุณบ้านนุ่นดิบ้านนุ่นอยู่นี่
ไหนอ๋อ
ขอบคุณนะคะ
บ้านโน้นอยู่นี้
เออ
แต่บ้านพักคนชราอยู่ทางนี้
อ้าว
ปนกันอยู่
คุณคะคุณจะไปไหนอ่ะ
ผมก็มาเดินเล่นอยู่ในป่านี่แหละครับ
จริงเหรอ
จริตจริต
ว่าแต่คุณเถอะคุณมาเดินทำอะไรในป่าแบบนี้ไม่กลัวหรือไง
ไม่มันเห็นดีค่ะก็กลัวอยู่
โอ้มึงนี่น่ากลัวสุดในป่าแล้วเนี่ย
ดำดง
ครับใครครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
คุณค่ะ
ของกินวันนี้ไม่ขี้ก็ตด
คุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ของไทย โอเค
ขอบคุณคร
ไอ้ปอกเขาไม่ได้เรียก
อุ้ย
โอ้ดำดง ไม่มีอะไร
ไม่ให้
ยืน รู้แล้วแหละลูกนี้ขี้เหนียวใหญ่ นับวันนับวันมึงขี้เหนียวตะพืชหวังแต่แค่ของ FC เนี่ยเดี๋ยวกูจะชกให้หมดเลย ไปเถอะจ้า
ว่าแต่คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงมาเดินกลางทุ่งกลางทางแบบเนี้ย
ใช่
คุณไม่กลัวบ้างหรือไง
ก็กลัวอยู่ค่ะก็ตามหาแฟนอยู่ค่ะ
คุณตามหาแฟน
ใช่
แล้วแฟนคุณเนี่ย มีหน้าตาเป็นยังไงเผื่อผมเคยเห็นเคยเจอจะได้บอกได้
เขาหาไม่ยากเลยตอนนี้เขามาใกล้แล้ว เขาอยู่แถวเนี้ย
เอาแล้ว สงสัยจะเป็น เป็น
ไปเลย
เป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึง
เดินมานี่ดิ
อะไร
เมื่อกี้มึงพูดกับกูว่าอะไรนะ
ว่าอะไร อ๋ออยุธยาขาวมาก
ใครพูด
นี่ไงเขาพูด เนี่ย
คนนะ
นั่นน่ะที่นั่งมอง
มึงอย่าไปชี้เขาดิเดี๋ยวเขารู้คนไหนเอาโปรยตามาดิ
ฮะ
โปรยตาไป
เอาดูตานะ
ตรงกลางพอดี
สะกิด สะกิดไม่พักเลย
เนี่ย พูดว่าอะไรนะ
น้อง
ยุทธยาขาวมาก
นี่น้องนุ่นพี่รู้พี่มีอ่ะ
เยอะ
รู้ว่าคนไหนด้วย
เอาอีก
คนที่ใส่แว่น
รู้ได้ไงใส่แว่น
ใครวะใคร
โอ้โหแล้วชิบหายใส่แว่นกันทั้งหมดเลยเนี่ย กี่คนอะ เยอะแยะเกินไปแล้ว
เอาแล้วงานเขา
เห็นไหมเห็นไหมไม่ครับพี่โน้ตน่ะดูไม่ยากจับพิรุธไม่ยากถ้าเกิดว่าสมมติว่าพูดอะไรที่มันเป็นความจริงฮะมันจะเริ่มแบบว่าไม่เถียงไม่ตอบโต้แล้วงานนี้
ไม่เกี่ยวเด้อ
ไอ้เติ้ล
โอเค
มึงนี่ใส่ร้ายกูตลอดเลยนะ
ใส่ร้ายอะไรอ่ะ สาบานไหมเอาไหมเอาไหม
กูสาบานเลย
อ่ะถ้าเกิดว่ามึงทำจริงขอให้ชีวิตกูเจริญรุ่งเรืองเอาไหมล่ะ
อ้าว
เอาไหมล่ะ นั่นแหละคนนั้นแหละ
ขอบคุณครับ
อุ้ยหนู ระวังนะลูกระวังไปดูดไฟนะ
คร
ไฟัดูด
บ
ไฟดูดนะ นี่
น้องนุ่นน้องนุ่น
มาแล้วนี่คนนี้เลย นี่คนนี้เลย
ไอ้ป้อ
คนนี้เลยเนี่ย
ไอ้ป้อกูให้น้องนุ่น
อ๋อ
คนนี้เลยคนนี้เลยนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้ว
พ่อ
มา
เอาแล้ว
มีพี่นุช มีพี่นุช
อุ้ยแกเคยเห็นใครเขาไหว้ใครสวยขนาดนี้ไหม
เอาแล้ว มาให้ครอบครัวเขาเล่าฉานพวกแก
จ๋า ขอบคุณจ้า
เอารักเอาเอ็นดูแหละ
แม่ ต้น
จ๋า อยากได้
เมื่อกี้น้องเขาให้กูมา
อยากได้ อยากได้ อยากได้
จับมือกูไปเลย
อยากได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ จะเก็บไว้เยอะๆเดี๋ยวค่อยระเบิดทีเดียว ทีละคนทีละคน
คุณคะ คุณคะคุณรู้แฟนแล้วเหรอสูงสูง ผมขาว
โอ้
ที่สำคัญเลยอะตาเขาตีไว้นะ
อัปลักษณ์
ตาตีไม่พอปากห้อยอีก
โอ้ โน้ตเชิญยิ้มโน้ตเชิญยิ้ม
ไม่ใช่
ใช่เหรอวะ
อัปลักษณ์ชัดๆแฟนคุณนะ
เนี่ยคนเนี้ย
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
คนที่ติดแบงค์500นะ
ใช่
อ๋อ พระเอกมดแดง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดีนะไม่บอกคดีแดงไอ้เว้ย
เขาอยู่ไม่ไกลหรอก
ผมก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่แต่ว่าวันไหนที่ผมเจอเนี่ยผมจะบอกให้นะ
ได้แต่ว่าเราหันหน้าไปคุยกันนะ
คุยกันได้
ใช่ไหม
คุย
ว่ากูเบื่อลิเกพูดออกมากูเหม็นขี่กำปืน เห็นไหม
น้ำเนาะ มัน
นะ
คือ
มึงนับเหรอนะ มึงคุยกับแมงหวีไงวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องตามไม่ดีเลย
เดี๋ยวชอบตายนะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นปล่อยไป เออเฮ้ ปล่อยฉัน
เขาเจอเนื้อคู่แล้วครับ เขาจะปล่อยไปได้ยังไงง่ายๆ
ทำไม
นี่อะไรอ่ะ
ขอโทษ ทำไม ไม่ให้ ไม่ได้
ปล่อยฉัน โอ๊ยโอ๊ย เอานี่ก็ได้
เฮ้ ครับคนนี้นะครับที่เป็น